มาทุกรอบก็ต้องมาลงตรงนี้อ่ะแล้วตรงนี้ก็ได้ตัวบ่อยนะผมว่าผมได้ ปลาตรงเนี้ยประมาณน่าจะถึงเกิน20อ่ะมีแน่นอนเฮ้ยกัดเลย กัดแล้ว ของสายเดินโอ้โหอีกแล้ว โอ้โหโดนสองรอบหลัง ปลาช่อนโดน ไก่แล้วไก่แล้วไก่แล้วนะไก่แล้วนะ โดนดิดู ไง อีกอย่างพออุ้ยยับ กัด อุ้ย เป็นไงเป็นไงเผลอไม่ได้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวเดียวบอกแล้วว่ามันใช้ได้ผล ตัวแรกตัวแรก Flicker สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาแกะนะครับวันๆหาแต่เรื่องไป Fishing วันนี้ก็มาตกปลาที่คลองหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะใช้เหยื่อตัวนี้เลย Flicker <laughs> เขาบอกว่าเป็นเหยื่อยางที่เหมือนปลามากเหมือนสมจริงมากนะครับเป็นขนาดอยู่ที่7กรัมนะ7กรัมความยาวของเขาอยู่ที่ 2.7 นิ้วนะครับ 2.7 นิ้ว ตัวเหยื่อค่อนข้างที่จะนิ่มมากเลยเหมือนปลามากเลยดูดิดอกแดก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  action จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยไป ในส่วนของอุปกรณ์นะครับคันที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นคันFC Monster Neon นะส่วนรอกก็จะเป็น Stella เบอร์ 2,000 นะครับปี 2007 นะตะกั่วที่ใช้จะเป็น2.7 กรัม Rockline Stopper นะครับเป็นทางสเตนนะตัวเบ็ดก็เบอร์ 1วันนี้ผมจะได้ตัวไหมกับการใช้เหยื่อ อะไรนะ Flicker การสร้าง action ของเหยื่อตัวนี้นะครับก็ basic เลยขั้นแรกเลยกอมาเฉยๆ <laughs> สายปลากอถ้าผ่านหน้าเขามันต้องมีตัวกัดตึ้ง หรือไม่ก็ถ้ามัน ให้มันเร้าๆหน่อยอ่ะ เขย่าไปคันมาด้วยเวลากอมันจะฉลับมาแป๊บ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 เหมือนลูกปลาซิววิ่งหนีอะไรสักอย่างอ่ะอันนั้น action นี้ผมว่าปลามันกัดดีกว่านะ
Okay.
แต่ตอนนี้ หวดเข้าไป10กว่าไม้แล้วก็เงียบ <laughs> หรือไม่ก็วาดคันมาเฉยๆยก เก็บสายยก อันนี้เคยใช้ในบ่อบุฟเฟ่นะ แบบเนี้ย กอมาแล้วก็ยก แล้วก็ให้มันโรยตัวถึงพื้นปุ๊บเราก็ยกใหม่ ยกขึ้นมายกชึบขึ้นมาหางเขาก็จะดิ้นขึ้นแล้วก็โยยตัวลง พอลงถึงพื้นแค่นั้นนะจะมีแรงปะทะส่วนมากนะที่เจอมา แต่ตอนนี้ ยกยกกอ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 ยกยกดิดดิด เงียบ <coughs> ไม่ใช่ว่าแค่เหยื่อตัวนี้นะ ตอนนี้ผมเอาเหยื่อทุกเหยื่อมาแล้วมาเล่นนะก็ไม่ค่อยกัดว่ะ คลองอื่นเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ แต่ตอนนี้ปลากัดปลาคลองหนึ่งกัดค่อนข้างยากเลย อีกอย่างเราอุ้ยกัด กัด นี่ เฮ้ย เป็นไง เผลอไม่ได้ เฮ้ยแต้มแรกกับเหยื่อ Flicker ใสสวยนะ มีใครเอาไหมเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วแต้มแรกของเราบอกแล้วว่ามันใช้ได้ผล ตัวแรกตัวแรกจริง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  Flicker ได้ผลจริงๆนะ เป็นไงครับเหยื่อนี้เทพมาก action มันเหมือนลูกปลาจริงๆอ่ะเวลาเรากอมาเรื่อยๆหรือว่าเรากระดกคันเนี่ยมันก็ฉลับแป๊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 บแบบเนี้ยแอคเนี้ยมันเร้ามากปลาช่อนเห็นมันต้องกัดเป็นไงผลงานดู นี่ Flicker ดูนะครับดูนะครับดู หลังจาก ดูเหยื่อนะหลังจากที่ปลากัดมาฮะ รอยฟันโอ้โหขย้ำหางเกือบขาด <laughs> ปลากัดตัวเดียวรู้สึกว่าจะ พังง่ายนะ แต่ก็ยังตกต่อได้ส่วนมากกับเหยื่อทุกตัวที่ผมเห็นนะก็คือมันจะขาดมันจะพังมันคือจะขาดตรงนี้ก่อนแต่อันนี้ action หางอะมันหางมันเร้ามากอะมันดูมันกัดอะขย้ำที่หางอย่างเดียวอะ โอ้โห มันวิ่งเขา อะไรของนั่นนะ หลุดน่ะ มันกระชากออกไปเลยกัดตึ้งแล้ววิ่งไปเลยโอ้โหดูดิ ตรงนี้ก็หมายในตำนาน คลิปที่แล้วก็ได้หนึ่งตัวก็ตรงนี้แหละตอนมา test เหยื่อวูฟ <laughs> ตอนนี้เอา Flicker มา test ดูสิว่าจะมีตัวกัดไหม ตรงเนี้ยมันเป็น เวิ้งน้ำมันเป็นช่องน้ำอ่ะที่หลบการไหลของน้ำของคลองอ่ะเข้ามาตรงขอบคลองอ่ะค่อนข้างที่จะสวยมากดูนะเห็นไหม ระดับน้ำอุ้ยออกไปเลย มัวแต่โม้ ระดับน้ำอ่ะน้ำที่มันไหลอาจจะอยู่กลางคลองอาจจะห่างจากขอบฝั่งตรงนี้อยู่ประมาณสัก 4-5 เมตร แล้วก็ปลาเขาอาจจะอยู่ตรงเวิ้งตรงเนี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมว่านะผมจะโดนตัวบ่อยมาก มันจะกัดอยู่เลยกอผักบุ้งนั้นไปนิดนึง ตรงนั้นมันจะกัดเยอะ
Okay.
แต่น้ำวันนี้ค่อนข้างที่จะดำ <laughs> ไม่ค่อนข้างเลยดำเลยแหละ ขยับมาตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็เป็นที่ของนานๆหลายๆท่านมาตกนะ เพราะว่าผมลงคลิปไปก็เยอะ ต้องมีคนตามผมมาตกแน่นอนแหละ
Okay.
มาทุกรอบก็ต้องมาลงตรงนี้อ่ะแล้วตรงนี้ก็ได้ตัวบ่อยนะผมว่าผมได้ ปลากับตรงเนี้ยประมาณน่าจะถึงเกิน20อ่ะมีแน่นอนเฮ้ยกัดเลย กัดแล้ว ของสายเดินโอ้โหอีกแล้ว โยโยโยโอ้ยโดน รอบหลัง ปลาช่อนโดน เป็นไงเป็นไงโอ้ นึกว่าหลุดไปแล้วโอ้ เฮ้ยแต่ตัวเล็กมากเลย นะครับนี่ครับ Flicker กัดดีนะตัวนี้ตัวที่4แล้วมั้งที่กัดผมอะได้มา2ตัวนะครับกับปลายาง Flicker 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 action ดีใช้ได้เลย เยี่ยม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  ไว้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  ไก่แล้วไก่แล้วไก่อีกแล้วนะไก่อีกแล้วนะ เอ้ยโดนอีกเนี่ย ไง ไง ในที่สุดก็มา นี่ ปลาช่อนเรามาแล้ว เป็นไงครับมาอีกหนึ่งตัวนะกับปลายาง Flicker มาอีกหนึ่งตัว ปลายาง Flicker นะครับ กัดอยู่2ทีเอาขึ้นมาได้1ตัว ได้อยู่เยี่ยม มา โอ้โหหมายนี้เป็นยังไงไม่ได้มานานแล้ว เหลี่ยมนี้เป็นยังไงบ้างไม่ได้มานานแล้วมีตัวไหม ฮัลโหล เฮ้ยกัด กัดกัดกัดโอ้ยโอ้ยถุย เฮ้ย อะไร <laughs> มันจะเข้ากอหญ้าเลยสับเลยโอ้ ก็มาสรุปผลงานกันนะครับสำหรับการใช้เหยื่อ Flicker นะครับวันนี้นะครับ ปรากฏว่าปลากัดอยู่ 5-6 ทีนะกัดดีเลย <laughs> ได้มา2ตัวที่เหลือก็ กัดแล้วก็คายกัดแล้วก็คายกัดวัดโดดถุยประมาณอารมณ์นั้นเลย <laughs> เหมือนเดิมเลย <laughs> นะครับก็ส่วนตัวแล้วอ่ะ ปลา Flicker ปลายาง Flicker นะดูนะครับมัน สีสวยมากนะครับ สีสวยมากเนื้อยางนิ่มมากนะครับแต่ ข้อเสียของเขาก็คือว่าปลากัดแค่ทีเดียวหรือ2ที หัวตัวเหยื่อตรงเนี้ยจะแตกก่อนเลยแล้วก็จะหลุดไปเลยนะฮะแล้วก็จะเกี่ยวเหยื่อแล้วก็ action จะเริ่มเสียนิดนึงแต่ก็ยังใช้ได้นะยังใช้ได้ วิธีการซ่อมก็คือเราจะต้องใช้ คัตเตอร์ที่มันร้อนๆที่เราลนไฟร้อนๆมาแนบกับตัวที่มันฉีกไปแล้วก็กดใหม่อันนั้นผมว่าน่าจะใช้ได้อีกนะครับ แล้วก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะแต่ action นี่บอกเลยให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้ 10 เลย action นะกับสีเหยื่อนะเหมือนปลาซิวมากๆนะครับ อันนี้เยี่ยมเลยทีเด็ดเลย แต่ความคงทนเนี่ยถ้าเต็ม 10 เนี่ยให้แค่4 <laughs> มันพังง่ายไปกับราคาตัวเหยื่อที่ 150 บาทนะถุง 150 บาท ผมว่ามันน่าจะทนกว่านี้ แต่ภาพรวมแล้วปลากัดแน่นอนนะครับ กัดดีด้วยชอบชอบชอบ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องราคาก็หยิบกันมาใช้เยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ